น้องพอร์ชทำอะไรอยู่ครับ
ต่อโดเรมอนอยู่ค่ะ
อืม สวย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  ถึงไหนแล้วครับ
ถึงนี่แล้ว
อือหือ อ่ะ ต่อมากี่วันแล้วครับ
หนึ่งเดือนครับ
<laughs> เพิ่งจะต่อมาสามวันเองหนึ่งเดือนเลยเหรอครับ
อืม
อ๋อว่าจะเสร็จหนึ่งเดือนยานเกินไปเปล่า
มันต้องถึงสิบเก้ากว่าจะเสร็จ
อันนี้คุณตาสั่งกี่กี่อันกี่ต่อกี่กี่ตัว
เก้าวัน
อ๋อเก้าหนูเอาอะไรบวกอะไรถึงได้เก้าครับ
สี่บวกห้าได้เก้า
เอาไม่ต้องเคาะเหรอครับ อ๋อ เก่งมากเก่งมาก คุณตาให้เตรียมกี่ชิ้นครับ
อืม
ให้เตรียมกี่อันครับ
เออหก
หกอันอ๋อ
หกแถว
หกแถว เก้าตัวหกแถวเหรอครับ โอ้โห อ๋อ ต่อกันใหญ่เลย โอ้โห ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แม่ว่าอีกสามวันก็เสร็จแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนูไม่รู้ว่าจะถึงตรงไหนไปนี่กัน
ครับ เดี๋ยวก่อนทีละอันครับ อีกอันหนึ่งเป็นอะไรครับ
ไปดูกันเลยเปิดไฟ
ครับ
เนี่ย
โอ้ อันนี้เริ่มต่อเมื่อไหร่ครับ
อืมวันที่สิบสี่
อ๋อ วันที่สิบสี่ โอเค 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 อ๋อ อ่ะ bye bye บอกเพื่อนๆหน่อย เดี๋ยวเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับ อือหือ สวยสวยสวย
ลึกมาก
อือหือ
นี่กระดูก
เก็บของได้เยอะเลยนะ โดเรมอน bye bye เพื่อนๆกัน
อืม